ครับวันนี้kitjaDIY จะพามาเปลี่ยนยาง ล้อหน้าครับของ Click 125i นะครับ นี่นะครับ ล้อหน้า เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแต่ยางนอกนะครับยางในยังใช้ได้อยู่ยางนอกมันแตกรายงานนะครับ ร้าวนี่นะครับดอกยางหมด ก่อนอื่นเราจะต้อง ถอดตัว ผ้าเบรกก่อนครับ ยึดผ้าเบรกตัวถอดน็อตออก2ตัวนี่นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ออก ถอดผ้าเบรกออกจากแผ่นดิสเบรก นี่ครับ ใช้ประแจบล็อกประแจแหวนเบอร์12นะครับ ขันน็อตนี้ออกมา2ตัว นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ มันก็จะหลุดออกมา ปุ๊บเรียบร้อยนี่นะครับ อันนี้แขวนไว้นี้ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาถอดล้อแล้วครับ นี่คือถอดล้อตรงนี้ มีน็อตอยู่2ฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนู้นต้องไปถอด ฝั่งนี้ครับ นี่คลายน็อตฝั่งนี้ออกครับ ฝั่งนี้เป็นบล็อกเบอร์14นะครับ นี่นะบล็อกเบอร์14จับยึดไว้นะครับมันจะได้หมุนตาม นะครับ ส่วนฝั่งนู้นน่าจะเป็นเบอร์19หรือ20เดี๋ยวดูก่อน ครับฝั่งนี้จะเป็นเบอร์19นะครับ เบอร์19ใช้บล็อก ประแจแหวนเบอร์19นะครับขันออก โอเค ใช้แม่แรงเนี่ยครับ เป็นตัวประคอง ตัวบ่านี้ไว้ ให้ล้อลอยขึ้นมาเราจะถอดล้อได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับใช้แม่แรงยกขึ้นมาเลย นี่ครับนะฮะ แล้วหมดแล้วครับนะครับ งั้นเราก็ถอดล้อออกได้ เราก็ถอดตัว แกนนี้ออก ก็ถอดล้อได้แล้วครับโอเค นี่ครับเราก็ถอดล้อนี้ออกครับมันจะมีบล็อก นี้ลูกหนึ่ง ร่วงนะครับระวังร่วง หล่นเก็บให้ดี นะครับ โอเคแล้วก็ดึงมา ต้องใช้สองมือครับขออนุญาต นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดยางถอดล้อมาแล้วนะครับ เราก็ต้องปล่อยลมยางก่อนนะครับ ปล่อยลมยางออกให้หมดเลยครับ จากนั้นเราก็จะมาบีบ ขอบยางให้มันออกจากตัววงล้อนะครับ นี่ครับกดลงเลยครับ นี่ ครับ นี่ครับ สองข้างครับกลับด้าน นี่ครับกด นี่ให้หลุดออกจากขอบ วงล้อ นี่ ครับ โอเค จากนั้น เราก็จะมาถอดยางออก ก็ใช้เหล็ก งัดยางครับ ถอดยางออก พอ ขอบหลุดออกมาแล้วขอบหนึ่ง เราก็มาถอดยางในออกนะครับโดยการยกขอบนี้ออกแล้วดึงยางในออกมานี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราถอดเอายางนอกออกมาแล้วยางใน มันจะมีคราบสนิมอยู่นี่ เราก็หาตะไบหากระดาษทรายมาขัด คราบสนิมออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเช็คยาง หุ้ม หัว น็อตที่ด้วยนะครับว่ามันยังอยู่ไหมยังขาดไหมถ้ามันขาดก็เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ยังโอเคอยู่โอเคเดี๋ยวหาอะไรมา ขัดสนิมออกหน่อยครับที่เป็นสนิมนี่นะครับ อะไรขัดสนิมออก แล้วก็ใส่ยางประกอบเข้าไป นี่นะครับอันนี้คือยางใหม่80 90ขอบ14 40p นะครับ ตอนนี้เราจะต้องมาดูทิศทาง ลูกศรที่เขาบอกว่าจะให้ประกอบ มันอยู่ตรงไหนนี่ เห็นไหมครับ ทิศทาง คือ นี่นะครับ อ๋อนี่เลีย ด้านใน นี่อย่างนี้นี่ นะครับ ตอนนี้ออกกุดเลย นี่นะครับ แล้วก็ดู นี่80 90ครับนี่ ใช่นี่ลูกศร มันจะต้องอยู่ กลับด้านกัน นะครับ นี่ ลูกศรจะต้องไปทวนเข็มนาฬิกา นี่นะครับ ลูกศรจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา อย่างนี้โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ยางนอกกันก่อนนะครับเราถึงจะไปใส่ยางใน นะครับหลังจากเราเอา ขอบยางใส่ไปแล้วหนึ่งขอบ เดี๋ยวเราจะมาเอายางในใส่ เข้าไป แต่ก่อนอื่น ต้องปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะใส่ยาก นะครับโอเค นี่ครับเราจะใส่ยางใน เราก็ต้องเอาตัว จุบลมนะครับ ใส่ตรงรูนี้ก่อน นะครับใส่ไปตรงรูแล้วก็ค่อยไล่ไป นะครับคือให้ตรงนี้มันตรงจุบลมนี่ก่อนให้โผล่ก่อนใส่ไม้โผล่แล้วก็ถึงจะยัดใส่นี่เข้าไป ครับ นี่นะครับหลังจากเรา ใส่แหวนน็อต ยึดตัว หัวจุบลมแล้ว เราจะมา ใส่ขอบยางนอกอีกขอบหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหล็กงัดยาง อัดเข้าไป เหล็กงัดยางใส่เข้าไปครับ โอเคครับหลังจากที่เราใส่ ขอบอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเติมลมยางกัน แล้วก็ประกอบยางเข้าไป นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนยางนอก ล้อหน้าครับ Click 125i นะครับก็ครบจบคลิปวิดีโอที่เป็นเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ